แต่งหญิงนะคะ
เขาให้แต่งไหม
รออะไรอะแต่งหญิงที่ครับ
เอาสิคะจะเหลือรออะไรคะ
ผมจะแต่งเป็นแม่หญิง
ชอบป่ะ
กูเหมือนองคุลีมานมากกว่านะ กูเหมือนกันว่า
นางรักของข้า
แสงเหนือใครจะมาบุกแผ่นดินของเรา ไปสมทบกันที่เมืองสองแควบัดเดียวนี้
เจ้าตามข้ามาชอบมากไอเลิฟเลนขวา ขับแต่เลนขวาพ่อรถแรงมากมั้ง
เฮ้ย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 
คะน้าปลาเค็ม อร่อยมาก
ยกไปเลย
จิ้มเฮียอะไรจิ้มตีนกูเนี่ยแหละสัตว์
โว้ อยู่เลยไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จแล้วมึงอยู่เลยเดี๋ยวกูกลับก่อน
ครับคุณทุกคนครับ
นับด้วยไอ้สัส
ครับ
นับด้วย
สวัสดีครับใช่ใช่นับไว้เผื่อแบบเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ไม่ไม่พอ ครับ
น้องแบมวันนี้วันนี้แบบใช้น้ำหอมอะไรลูก
กูกูไอสัตว์กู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 
อ๋อมึงเหรออ๋อมึงเหรอ ไม่ใช่อะไรนะ
แต่ตั้งแต่
ตีกันสามสี่คนเหม็นโนกลิ่นลืมปวดหัวอ่ะวันนี้ที่จริงจะไปคือแบมอ่ะอ่าน้องฝึกงาน
ใช่
ของพวกเราเนี่ย
อ่า
เขามีร้านอาหารเนี่ย
อืมใช่
อยู่ที่อยุธยา
ซึ่งเขาเคลมว่าเขาร้านเขาได้รางวัลเลยนะ
มิชลินขายยางเหรอ
ใช่ใช่
<laughs> วันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กัน
ใช่เราก็เลยจะออกทริปวันนี้นะครับต้มผัดแกงทัวร์วันนี้เราจะไปอยุธยากัน
คือต้องบอกว่าอยุธยาเนี่ย เหมือนบ้านเกิดผมอะ
อีกแล้ว
ใช่ทำงานที่อยุธยามีความผูกพันกับอยุธยาตั้งแต่ชาติปางก่อนละครเรื่องไหนหรือซีรีส์เรื่องไหนที่เกี่ยวอยุธยากูเล่นปังทุกเรื่องวันนี้เดี๋ยวกูจะไปพาไปแนะนำสถานที่ต่างๆเพราะกูค่อนข้างเชี่ยวชาญกูเพิ่งไปมาเองอยุธยามึงจะให้กูไปอยุธยาแล้วกูงงจริง
กูไม่ได้ขี่ช้างมานานมากแล้วนะ เอ๊ะวันนี้ขี่ช้างอย่างเดียวเหรอมีอาบมีอาบน้ำปะ ฟันร้องเลย
ไอสัตว์ one day trip กูเพิ่งไอ้เหี้ยกิจกรรมอย่างงี้กู
กูเหนื่อยแล้วกูเจอกูเจอบ่อยมาก
<laughs> กูเหนื่อยมาก กูทำมากกูกูเหนื่อยมากเลยกูถ่ายรายการแท็กเพื่อนเที่ยวช่องโมโนยี่สิบเก้านะครับก็ติดตามได้
เออเออ ใช่ใช่ไม่อันนั้นอันนั้นก็ไปดูได้
ไอ้เหี้ยเหนื่อยมาก เออนั่นก็เข้าไปดูได้
แต่แต่ติดอย่างเดียวเขายังไม่ชวนผมเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน
เนี่ยเดี๋ยวบอกผู้ใหญ่ทางโมโนเลย ใช่ ไม่ใช่อะไรแต่ว่าก่อนที่กูจะไปอยุธยาเนี่ยกูต้องบอกก่อนรถกูไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานานแล้ว
อ่า อ่า
กูว่ามันเดินไม่ค่อยมันมันไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เลยวะ
เดี๋ยววันนี้เพิ่งจะพากูไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย
กูจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยถือโอกาสเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเลยเพราะว่ามันทางผ่านพอดี
มันจะมี
คือคือกูโง่มากกูไม่รู้จะไปเปลี่ยนที่ไหนอะ
มันจะมีจุดอยู่ก็แถวแถวสายไหมซอยห้าหกใช่ป่ะ
อ่า
เออนั่นแหละไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วเราค่อยออกทริปเดินทางไปอยุธยากัน
อันนี้ไทยอินปะเนี่ย
รอยเฮียอะไรมันรู้สีเสื้อด้วยสัตว์
ลูกค้าเหรอเนี่ย
ลูกค้าดิเฮีย
เชื่อลูกค้าเหรอเนี่ย
น้ำตาจะไหล
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยฟิตออโต้นะครับฟิตออโต้ถ้าน้ำมันเครื่องคุณจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนที่ฟิตออโต้นะฮะ
ใช่หรือพูดง่ายๆถ้าทุกคนจะเข้าใจกันก็คืออยู่ในปั๊มปตทเนี่ยแหละจะมีศูนย์ฟิตออโต้อยู่ ซึ่งครบวงจรมาก ไม่ใช่แค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะ เติมน้ำยาแอร์ยังได้เลยหรือว่า
เติม เปลี่ยนลมยาง
หรือว่ารถคุณมีปัญหาเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่ศูนย์แบบ ไม่ใช่แค่ศูนย์แค่ไปแปะแล้วออกเลย มันเป็นแบบดูแลรถให้แบบก่อนออกทริปเดินทางไปต่างจังหวัดกลับบ้านไกลๆทุกอย่างที่ควรจะต้องดูแลในการออกทริปเนี่ย ที่นี่มีครบวงจร
เช็คลมยงลมยางให้เสร็จสรรพ
ถูกต้อง
แล้วก็ประเด็นคือไม่ใช่แค่ที่ฟิตออโต้ที่ปตทเพราะว่าเวลาเข้าไปปตทหนึ่งก็คือนอกจากเติมน้ำมันเขาโอ้โหร้านร้านเลินร้านเลินเต็มไปหมด
โอ้โหร้าน ร้านรวงของอาหารนะโอ้โหเดี๋ยวนี้แทบจะแทบจะเหมือน community mall นะ
ห้องน้ำสะอาด
เออคือผมว่าช่วงนี้ใครไปปั๊มปตทไม่ใช่แค่ไปเติมน้ำมันนะ มันเป็นแบบจุดที่เรารู้อยู่แล้วว่าแวะเซเว่นกันดีกว่า แวะไหนปั๊มปตทนี่ไง
แล้วส่วนใหญ่เวลาจะเลือกเข้าห้องน้ำอ่ะคุณจะเลือกปั๊มปตท
เพราะสะอาดกว่า
เพราะสะอาดเว้ยเพราะว่าปตทเขามันมาตรฐานอ่ะเข้าไปห้องน้ำสะอาดแห้ง
ใช่ใช่ใช่
ถ้าแบบทุกที่อ่ะ
เอ๊ะกูว่าน่าจะใกล้ๆถึงแล้ว ใช่ป่ะไอ้ก๊อฟ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า อวทย่อมาจากอะไร ก็คือแอร์วิทยุโทรทัศน์ทีวีตู้เย็น คือสมัยก่อนมึง เวลาเขาจะขายรถมือสองเขาเรียกว่า อวทมนะเว้ย
อวทม
ก็คือ เออ ก็คือแอร์วิทยุ เอ่อเซ็นทรัลล็อกแล้วก็อะไรสักอย่างนะรถสมัยก่อนมีวิทยุมี
หรอ
เออ ใช่ อวท คือ EVOTEC ซึ่ง EVOTEC เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกันเลย ว่ามันคืออะไร แต่ที่แน่ๆเนี่ย วันนี้น้ำมันเครื่องที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย เป็นน้ำเครื่องอะไรปั้น น้ำมันเครื่องอะไร
พี ที ที
ดีอะไร
ลูบิแกน
เออ lubricant lubricant
เอ้ยแต่ว่าชื่อเนี้ยได้ยินมาบ่อย
ใช่
พี ที ที ลูบิแคน
ใช่ มันก็คือพวกแบบ EVOTEC เนี่ย มันคือเทคโนโลยีในน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่อง พี ที Lubricant เนี่ย เขาบอกว่าสะอาดทนแรง
ก็อย่างที่บอกอ่ะ
และต้องแรงด้วย
เวลาเวลาขับรถแล้วน้ำมันเครื่องมันเก่า
อืม
หรือมันไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย
อืม
มันก็จะเครื่องมันจะตื้อๆ
มันตื้อมันตื้อ เออมันไม่ลื่น
เออ
คนก็งงว่าทำไมต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่เรื่อยๆ ตามตามระยะ เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันถูกใช้ในเครื่องไง มันก็กลายเป็นเหมือนเหมือนเราทอดไก่แล้วน้ำมันมันดำอ่ะเราก็จะใครไปกินน่ะนึกออกไหม
และอีกอย่างมันก็เป็นการ save หรือว่าแบบเป็นการดูแลรักษาเครื่องยนต์ด้วยในตัว
ถูกต้อง ไม่งั้นเครื่องก็พังรถมันก็ไม่ยืดยาวเนาะ เราก็อยากให้รถเราขับได้ไปนานๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันเลยครับ วันนี้เราจะไปเติมกัน ที่แน่เช็คง่ายๆ สัญลักษณ์ EVOTEC เดี๋ยวให้ถ่ายดู ไปกันต่อ และนี่ครับคือ Performa Super Synthetic ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ สูตรใหม่จาก พี ที ที Lubricants นะครับ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นสูง ที่มาพร้อมกับมาตรฐาน เอ พี ไอ เอส คิว ใหม่นะครับ และก็ อี แซค จี เอฟ เจ็ด เอ เจ้าแรกในประเทศไทยจากกรมธุรกิจพลังงานนะครับ และต้องบอกเลยว่ารองรับมาตรฐานสิ่งแวดล้อม Euro ไฟว์ ด้วย แล้วก็อันนี้นะ บอกเลยว่าตอบโจทย์รถยนต์เครื่องยนต์เบนซิน รุ่นใหม่ที่ต้องการการปกป้องที่สูงสุด
ตอนนี้รถเอาไปจอดแล้ว แล้วตอนนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์แล้วนะฮะ
อืม ใช่
ก็ตอนนี้พี่ๆทีมงานนะครับเขารอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ใช่
เขาจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้รถผมเดี๋ยวจะได้วิ่งไปอยุธยานะฮะอย่างแบบ
ใช่ คือรถมันอ่ะ
คล่องๆ
ใช้เยอะใช้บ่อยใช้รุ่นหนัก
ที่จริงมันที่จริงมันถึงเวลาแล้ว
มึงมึงต้องการแบบ น้ำมันเครื่องที่แบบ protect เครื่องมึงหน่อย น้ำมันเครื่องดีๆ เพราะว่า มึงใช้รถสุรุ่ยสุร่ายใช้รถเละเหมือนกันไง มึงกระทืบบ้างมึงเลี้ยวมึงเดี๋ยวมึงเบรกเดี๋ยวมึงหยุดเดี๋ยวมึงเร่งอย่างเงี้ยมึงใช้เครื่องยนต์มันเยอะมึงก็ควรจะต้องใช้น้ำมันเครื่องที่ดี
อันนี้ดูแลรักษาเครื่องยนต์แล้วยังรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
ใช่
แล้วก็ช่วยลดมลพิษนะฮะ
เออใช่
ที่ตอนนี้อากาศฝุ่นก็เยอะใช่ไหมอันนี้ก็พอใช้น้ำมันเครื่องแบบนี้เนี่ย ก็จะบอกว่าเขาเรียกว่าลดมลพิษไปด้วยในตัว
คือจริงๆแล้วอะ อยากได้เหมือนกันอะเดี๋ยวรอบหน้ากู
ที่หลังเอารถมาสิ
อ๋อไม่เอา
ขี้เกียจขับไง
เปลืองไมค์
บอกเลยนะครับว่า Performa Super Synthetic นะครับ
อืม
ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับ สูตรใหม่ตัวนี้นะครับ คือมาตรฐานน้ำมันหล่อลื่นที่เหนือกว่า เพราะเขาจะปกป้องเครื่องยนต์จากการสึกหรอนะครับ มั่นใจตลอดอายุการใช้งาน
อืม
ลดการสึกหรอของโซ่ราวลิ้นได้มากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ ช่วยลดการใช้พลังงานได้มากถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ และช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับผม
ใช่ครับ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วยังรองรับเครื่องยนต์สมัยใหม่ และมาตรฐาน Euro ไฟว์ Standard นะครับ เหมาะสำหรับรถยนต์เครื่องยนต์เบนซินสมรรถนะสูงทั้ง จี ดี ไอ Turbo จี ดี ไอ รวมถึงรถยนต์เครื่องยนต์เบนซินรุ่นใหม่ที่ติดตั้ง จี พี เอฟ ผ่านมาตรฐานล่าสุด เอ พี ไอ เอส คิว และ อี แซค จี เอฟ เจ็ด เอ จากสถาบัน The American Petroleum Institute นะครับ ที่สหรัฐอเมริกา และแน่นอนยังได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากกระทรวงพลังงานให้เป็นผลิตภัณฑ์รายแรกด้วยในประเทศไทยที่ผ่านมาตรฐานนี้บอกเลยว่ายังไม่มีใครเป็นเจ้าแรกเลยนะครับ พร้อมจำหน่ายเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับ ที่ศูนย์บริการยานยนต์ Fit Auto สิบ สาขาแรกในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ และเตรียมพบกับการวางจำหน่ายสาขาอื่นๆ และร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศเร็วๆนี้ Fit Auto นะครับ มีสาขาสนามเป้ากาญจนาภิเษกตลิ่งชัน The Crystal พี ที ที ที่ชัยพฤกษ์นะครับ แล้วก็กล้วยน้ำไทยประชาอุทิศลาดพร้าว แยกปทุมธานีหนึ่งศรีนครินทร์บางเมือง วิภาวดี นครอินทร์และวิภาวดี หกสิบสอง ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือที่นี่แล้วอ่ะ จริงๆการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ย ส่วนใหญ่ทุกคนอาจจะไม่รู้ มันเหมือนจะโดนบังคับเปลี่ยนไส้กรองไปในตัว เพราะว่าไส้กรองเนี่ย มันจะกรองน้ำมันเครื่องอีกทีหนึ่งไง แต่ถ้าเกิดน้ำมันเครื่องใหม่ไส้กรองเก่า นี่ไส้กรองใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้ ไส้กรองเก่าก็ดำหมดเลย เห็นไหมนี่ฟิตออโต้เนี่ย นี่ไส้กรองเก่าเนี่ย อ่ะดู เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ไส้กรองเก่าก็ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มั้งอย่างนั้นนะ
แล้วแบบมัน
จริงๆแล้วนี่ผ่านมาเกือบๆจะจะห้าสิบนาทีแล้วนะเพราะว่าเฮียปั้นหิวข้าวเหยียบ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 แล้วเป็นไงน้ำมันเครื่องแรงไปหน่อยไอสัตว์เลย ไอ้เฮียเลยปุ๊บเป็นไงวนกลับสี่สิบห้านาทีกูบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถึงทางแยกแล้วถ้าเลยกูถีบหน้าแม่งติดติด
ตอนนั้นนี่นี่
ติดกระจกข้างๆเลย
ตอนนั้นอยู่นี่
อ่า
แล้วก็จุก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 เป็นปมอะไรอยู่ไม่รู้ตรงเนี้ย
ไอ้ป้านน่ะมันต้องไปตรงนี้ต่อไอ้มันทางตรงยาวแม่งไปกระจุกกระจุกอะไรไม่รู้แม่งหลุดออกมาพับหลุดมาขวา
หรือเสือกเลี้ยวขวาอีก
แม่งจับนู่นเลยลากมานี่เลยไปกลับรถนี่เลย
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิกลับมานี่ใหม่
คือป้ายป้ายเมืองไทยอ่ะบางทีอ่ะอันนี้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 จริงๆป้ายมันแยกใช่ป่ะคือฝรั่งมาไงก็หลงไอ้เหี้ยไปสร้างป้ายหลังต้นไม้กูก็ไม่รู้ว่าต้นไม้กับป้ายไหนเกิดก่อนกัน
ใช่ใช่
แต่มันไม่ควรจะมีต้นไม้ที่บังป้ายอยู่ป่ะวะ
อืมดูก่อน
ชอบมาก I love เลนขวา เนี่ยกูอยากจะแท็กเลยเลนขวา lover ไอสัตว์ขับแต่เลนขวาพ่อรถแรงมากมั้งเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าขึ้นสะพานแล้วถ้าลงมาแล้วไปอยู่ตรงนู้นทำไง
อีกรอบเหรอ
ลงลงลงมาปั๊บ
ถ้าลงแล้วอยู่นี่
อันนี้เอ้ยอะไรอะอะไร
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วมันโค้งให้เองมันโค้งให้เอง
ไม่จอดรถเลยนะเลยเดี๋ยวเดินเอาเดินอย่างเงี้ย
ชิบหายแล้วถ้ามึงไปนู่นนะกลับรถพี่แล้วนะกูถีบเหมือนกัน อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เอ อ
ค่อยๆไป
เออ
มึง
เออค่อยๆไปค่อยๆไป
มึงก็สับสนเหมือนกันเห็นมากกูบอกแล้ว
ไม่ใช่ทำตามเขาไม่มีอะไรยาก เราอย่าไปทำตามเรากูเคยมีคนรถเหมือนเหมือนกันบางคนนะคือเราก็ขับรถมานานแล้วเหมือนกัน เข้าใจคนรถก็ขับรถมานานรู้ทางเส้นทางเยอะกว่าเราด้วยด้วยซ้ำเลยบางคนบอกว่าทางนี้ครับทางนี้ครับ ทางนี้เร็วครับเชื่อผมทางนี้ครับคือคนรถส่วนใหญ่อะไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบเจอรถติดอะพอเจอรถติดปุ๊บแม่งเลี้ยว
ไปเลยไปเลยเออ
เลี้ยวเลี้ยวซอกไปนู่นซอกไปนี่ไปตามทางที่เขารู้ว่าคิดว่าเร็วกว่าแงก ตามึงมองเห็นเยอะกว่าดาวเทียมมั้ง ดาวเทียมเขาบอกมาให้แล้วว่าทาง
เขาเก่งเขาพัฒนา
ทางเนี้ยมันไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
ชิดซ้าย
อยุธยาบางปะอินดิ
เออ
เขาพัฒนามาขนาดนี้แล้วอะเชื่อเขาเหอะ
เออ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
ใช่ใช่ใช่ตกใจตกใจนึกไม่เข้าไม่ได้
ถูกแล้วซ้ายซ้าย นี่ถึงแล้วบ้านตะโกราย
ไม่เลยเหรอ
โอ้ย เป็นไงเป็นไง
อะไรอ่ะ หิวดิ
งง
อะไรใส่หน้าทำไม
งง ครึ่งทางขับไป <laughs> เนี่ยแล้วพอมันมีปัญหา มันก็จะบอกว่ามึงขับไหมมึงขับไหมมึงขับไหมซึ่งผมขี้เกียจขับอะรถอยู่แล้วแต่ขับเป็น แต่มันขับรถเหี้ยมากเป็นขนาดขับเหี้ยมาก แต่ยังโชคดีนะฮะที่ มีน้ำมันเครื่องดีๆมาช่วยให้ปั้นขับได้ดีขึ้นนะครับไม่งั้นนะชิปหายหมดนะสวัสดีครับ อย่างแรก ตักข้าวสวยก่อน เนี่ย แล้วมันบอกหิว แล้วมึงหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ดูอาหารสิ คะน้าปลาเค็ม อะไรก็ไม่รู้ อันนี้อะไรนะกะเพราไข่เจียวหมู กุ้งหลน แซงว่ากุ้ง จริงๆคำว่าแซงว่ากุ้งเนี่ยเขาต้องใช้อย่างอื่นทำนะ แกงป่า โอ้ย
ได้ละได้ละ แล้วคือจะได้ไม่ต้องทำงานอีกนาน
กูก็ว่าอยู่แล้วเสือกบอกหิว ไปซื้อซื้อลอตเตอรี่
หิว เปิดเปิดยัง
ทำเป็นจะไปกินโปรตีน อยากจะมากล้ามใหญ่ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คะน้าปลาเค็ม
แขนมันสั้นนะเนาะ
อืม อร่อยมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรพิษ
บ้านตะโกลาย
บ้านตะโกลายนะฮะก็เป็นทางเข้าอยุธยามาแป๊บหนึ่งเฮ้ยรีบลงวะ
อร่อยมาก
ตกลงหิวอ่ะ
หิวดิกูไม่กินข้าวแต่เช้า
เส้นถนนเอเชียเนาะก่อนเข้าอยุธยาที่จริงก็เลยเซ็นทรัลอยุธยามาหน่อยนึง
ใช่เลยนะยา
แล้วก็ดูแมพให้ดีก็จะอยู่ถ้าเกิดว่าใครเห็นศาลา สีเหลืองๆเลี้ยวซ้ายผ่านศาลานิดเดียวเลี้ยวซ้ายเข้ามา
อืม
ก็จะเจอร้านอาหารบ้านตะโกลายลูกค้าเยอะมากนะฮะแล้วก็อาหารนี่ดูกุ้งไซส์นี้ นะฮะไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่มาก
อร่อยมาก
น็อกไปเลย
กุ้งแม่น้ำนะวิธีกิน ตัก
อยากกินอันนี้มาก
ตักมันมันออกมา ตักมันออกมาเยอะๆขนาดนี้
กุ้งสดมาก
ใส่จานนะใส่ข้าวไว้ ตักน้ำจิ้มนะฮะ ราดลงไป แล้วกินแค่ มันกับข้าวก่อน
ในความรู้สึกนะ จะเป็นกุ้งแชบ๊วยกุ้งอะไรก็ตุ้งกุ้งกุ้งกุ้งแม่น้ำไม่ได้อะ
ขั้นที่สอง เอาส้อมจิกกุ้งขึ้นมาเอาส้อม
เออพี่มันฉลาดว่ะ มันจิตกับทางตูด
เอาจิกหัวก็ไม่ขึ้นเลย Thank you
แต่คือว่าเขาใจคือ
ถ้าเทกี่ กุ้งเด้งๆ อือหือ
Thank you ก็ใจคือ
ส่วนไอ้เหี้ยนี่จะกินโปรตีนอะไรกันนักหนาไม่เข้าใจเลย กล้ามใหญ่มากมั้ง นึกว่าแรมโบ้ ไข่เจียวครับไข่เจียว แซงว่ากุ้ง แต่ก็คือใส่กุ้งจริงนะ ปกติคำว่าแซงว่าคือเขาใช้อย่างอื่น signature ครับ signature แกงป่าปลา โอ้โหเผ็ดร้อนแกะไว้ให้
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ให้มึง
ให้ใคร
ให้ใครก็ได้
แล้วไม่แกะให้กูอ่ะ
นี่ไง
ไอ้สัตว์เนี่ย
อร่อยมากเขาบอกได้ได้มิชลินอ่ะ มิชลินไกด์มั้งมิชลินแนะนำ
แล้วก็มิชลินเป็นดาว
มิชลินดาวมิชลินดาวต้องพวกไฟมิชลินดาวมันจะเป็นพวกแบบ มีเรื่องของ service เรื่องของความสะอาดเรื่องของสถานที่แต่ถ้าแนะนำก็คือ street food อะไรเงี้ยป้ามึงลองกินนี้ยัง
ยัง
หัดแดกผักเขาบ้าง
ทำไม่เป็นกินไม่เป็น
มันคือหมูใบ ใส่ห่อไว้ เทียนหนึ่งเม็ด
จิ้มอะไรยังต้องจิ้มป่ะ
จิ้มเหี้ยอะไรจิ้มตีนกูเนี่ยแหละไอ้สัตว์
อร่อยอ่ะ อร่อยจริง
อร่อยจริง
ทุกอย่าง
กินข้าวเสร็จก็ตาจะปิดนะฮะแต่ เราจะไปขี่ช้างขี่ธรรมดา เจอดิ สวัสดีครับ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 
ใน ในใน
ผมอยากแต่งเป็นพอดีผมเล่น ละครไทยมาเยอะ แต่วันนี้ผมอยากเล่นเป็น น้องปลางอะครับ
ตายแล้วคุณนี่จะได้นี่แต่งหญิงแล้วคะ
เขาให้แต่งไหม
รออะไรอะแต่งหญิงที่ครับ
เอาสิคะก็เหลือรออะไรคะหนังสี่เกม
ผมจะแต่งเป็นแม่หญิง
ชอบป่ะชอบป่ะ
เอาอันนี้ถนัดเลยงานนี้ถนัดเลย
อ้าวผมจะแต่งเป็นแม่หญิง
ที่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวกูใส่ชุดลงไม่คือปัญหาว่าเดี๋ยวจะต้องไปถ่ายนี่คือเดี๋ยวจะไปขี่ช้าง
ผมจะ
การะเกดเอาชุดไทยไปถ่ายที่นู่นได้
กาลเกตเลย
เดี๋ยวจะไปขี่ช้าง
ผมจะแต่งเป็นจันวาด
เอาจันวาดโอเคจันวาด
แต่งเป็นจันวาดจันวาด
กันว่า ไปค่ะ
มีวิกไหมมีวิกไหม
ให้เต็มที่ค่ะพี่ไหนบอกเลยการเต็ม
อ่ะไปเอาวิกมา เอาวิกมา
เอาวิกมา ชุดไทยที่นี่แต่งแล้วไม่ไม่มีใครตามกลับบ้านนะคะ
ไม่ตามค่ะอยู่ที่เดิม
อยู่อยู่ที่เดิมนะ
แต่งไงก็ได้ให้ผมเดินแล้วคนจำผมไม่ได้อะ
ถ่ายให้ด้วยแล้วอุดอุดหนุนด้วยที่นี่เขาก็จะมีชุด
เชิญนะคะร้านมาลัยผ้าไทยค่ะ
ชุดต่างๆนะครับ ชื่อชื่อร้านอะไรนะฮะ
ร้านมาลัยผ้าไทย
ร้านมาลัยผ้าไทย
มาลัยผ้าไทยนะครับก็จะมี
เข้าห้องนี้เลยค่ะ
มีทุกอย่างเลยเนาะมีผ้ามีทุกอย่างนะครับใครมาเช่าได้แล้วก็มาถ่ายรูปเล่นเขาก็ยังมี setting นะฮะแบบถ่ายสตูดิโอให้ด้วยส่วนราคาก็มาคุยกับเขาเองไม่แพงมากอุ้ยแต่งหน้าให้ด้วยเหรอฮะ
แต่งหน้าทำผม
โอ้โห ผมเอาสักแบบ
เอาแบบไหนดีบอกน้อง
เอา
ขี่ช้างนักรบขี่
นักรบไอ้นักรบนักรบสวมหมวก
ขี่ช้างนักรบ
พระเจ้าตาก
นักรบสวมหมวกนิรนามมาด้านนี้เลยค่ะอยากใส่สีอะไรมาด้านนี้เร็วพระเจ้าตากจ้า
พระเจ้าตากพระเจ้าตาก ว่าไงครับ ใช่ครับใช่ครับ อ๋อยินดีครับยินดีมาถ่ายข้างในได้ไหมครับข้างนอกร้อนมากเลยครับ ขอบคุณครับ เปลี่ยนชุดอยู่ฮะ แต่แต่แต่ชุดที่ออกมาเราอาจจะไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ
หรือที่จริงเราไม่ต้องใส่
เอาผมยาวมา
หรือผมปกติไหมพี่ปั้น
ใช่แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนข้าง โอเคนะให้มันจริตเป็นมารยาหญิงนิดนึงเนาะไหนๆก็เปลี่ยนแล้ว
เออ เออเอาดีๆสวยเลยเนี่ย
มันลงมันลงไม่ได้อะพี่ หัวโตหน่อยเฮ้ยแล้วทำไมเบี้ยวอ่ะ เบี้ยวไป ไปสวนลำไยปะ
ใส่ผิดฝั่งวะพี่พีช
ใช่ เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อันนี้ก็ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ป้า
ไม่ได้เพราะว่าหมวกข้างในมันส่งเล็ก
ใช่มันส่งเล็กมีใหญ่ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
หมวกทหารข้างในไงข้างในมีไซส์นะเธอ
ได้อยู่
ได้
อันนี้มันไม่แย่
เฮ้ยเอาดีพี่ปั้นโครงหน้า ลาตินอยู่นะ
ไม่ตาย
เออ
เออไม่ตายลาตินนะ
สวยนะ
มึงเป็นแค่ละ
ลูกกระจอกเหรอ
เฝ้ายามพยาเฝ้ายามอย่างเงี้ย
ใส่ไม่ได้หัวกูโต
เออใส่ไม่ได้
แต่ไม่เกรงใจหนวดเลย
มึงแต่งมาหลายปีแล้วชุดไทยแหละ
แต่ไม่เกรงใจหนวดเลยค่ะ
ไม่เกรงใจหนวดเลยอ่ะ
กูเหมือนองคุลิมาลเนาะ
ก็เหมือนกันว่าใช่ ผมเลยมาเอาอะไร
กูเหมือน กูเหมือนนางยักษ์อ่ะ
นิ้วคนใช่ไหม
เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนชุดปกติผมถ่ายให้ได้แต่ชุดนี้ผมไม่อยากโดนติดหน้าร้าน ไอ้เชี่ยมันโผไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนชุดปกติอ่ะแล้วมาถ่ายหน้าร้านให้
โอเคได้ค่ะ
แต่ชุดนี้ไม่เอา
ก่อนชุดนี้แล้ว
เพราะว่าถ่ายแล้วมันเป็นอยู่บนโลกโซเชียลตลอดเวลา
ไอ้เชี่ยมันโผไม่ได้เลย
หลวง ข้ากลัว ไม่ต้องกลัว เวลานี้ ข้า คือผู้ครอง
ท่านหลวง ดูคู่นั้นสิ เขาหวานกันจังเลย ท่านหลวง ท่านหลวงบอกข้าบ้าง
นางรักของข้า
ไอ้ แกอยู่นะ ใครที่มาบุกแผ่นดินของเรา เจ้าจงเร่งฝีเท้า ไปที่หัวเมืองเหนือ ตอนนี้ กองทัพของข้าได้รออยู่ที่นั่นแล้ว ขอเจ้าจงฟัง กลับบ้านกลับเรือนปิดช่องให้ บ้านเรือนให้ดี เวลานี้ข้าส่งกองทัพไปอยู่ที่ด่านพระเจดีย์สามองค์ส่วนตัวข้าจะไปสมทบกันที่เมืองสองแควบัดเดี๋ยวนี้
เจ้าตามข้ามาไป
พี่เพชรพี่เพชรมา
ไอพีทมาแล้ว เร็วทำงานโว้ อยู่เลยไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จแล้วมึงอยู่เลย เดี๋ยวกูกลับก่อน
ทีนี้ข้างในกูแฉะหมดแล้ว แม่นาง
พอแล้ว ไม่มีแม่นางแล้ว กลับมาสภาพเดิมแล้ว
แม่นาง
อะไร
ไหว้พระดิ
ใจเย็นเดี๋ยวเฮ้ย อยากดูตะกรุดอะตะกรุดกับมีดหมออะ
กุดกับมีดหมอปั๊ม ไปเรื่อยไปเปื่อยชอบอยากจะเสพพระตอนยุคใหม่ พระเก่าๆมีให้หาเสพไม่เสพ อยากจะมาเสพพระยุค
ขอดูหน่อยครับพี่
ยุคใหม่
ให้เช่าไหมครับพี่
ไม่ให้เช่าเขาจะเอาใส่ตู้ไว้ทำถ้วยเลยเหรอป่ะ
อ๋อ มีหลวงพ่อเดิม เท่าไหร่เช่าเท่าไหร่หลวงพ่อเดิม เจ็ดพันเหรอ
เอาไปไหว้ไหว้พระก่อนไปไป
อ๋อ โอเค
เอาอะไรมาเจ็ดพัน เห็นเราเป็นนักท่องเที่ยวมั่วมาก จริงปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวกูปล่อยปล่อยพระให้มึงดีกว่าไป โอ้ สวยมากคนมาก ทุกคนดู โอ้โห ของจริงนี่ ใหญ่มากๆนะ
โดนเลย
รออะไรอ่ะ
ขอบคุณครับหลวงพี่
ได้จ้ะ
อู้อันนี้นี่นี่น่าเก็บมาก นี่
งั้นเนื้อทองคำครับรุ่นล่าสุด
เนื้อถ้าอะไรก็ได้ที่เป็นเนื้อทองคำอ่ะ
มีหวังเหรอ
มันไม่ยังไงมีราคาในตัวเองมันอยู่แล้วไง
มีหวังอ่าใช่
ทองครับเป็นทอง
ขอให้ทองแท้นะ
ทองแท้ดิ
วันนี้โชคดีมากๆที่เราได้มาถึงอยุธยาอย่างปลอดภัยเพราะว่าวันนี้ลูกค้าของเราคือ น้ำมันเครื่องนะ
ครับผม
พารถมึงทำให้ ขับไหลลื่นแล้วก็
ดูแลรักษาเครื่องยนต์
ดูแลเออให้มันแบบ fit and firm แล้วก็ลื่นไหลแรง
แล้วก็ดีต่อสภาพแวดล้อมด้วย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราก็จะสรุปให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับก็ อย่าลืมนะครับใครที่เป็นสายลุยแบบปั้นจันนะขับรถเที่ยวไหนก็อย่าลืมมองหาเรื่องน้ำมันเครื่องที่มี EVOTEC Technology นะครับตัวช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดทนแรงไปได้ทุกที่ที่มาพร้อมกับ สาม อี Benefit คืออะไรวะฝนตกอ้าวไปหลบ
ไปไปไปเลยไปเลย
เราทำอะไรไม่ดีป่ะเมื่อกี้
ไม่
ก็ต้องบอกว่าตัวช่วยเนี่ยให้เครื่องยนต์สะอาดทนแรงไปได้ทุกที่ที่มาพร้อมกับ สาม อี Benefits คืออะไรบ้าง เราพูดให้ฟังอีกทีนึง
โอเคครับผม
อ่ามาขอดูหน่อย
ต้องจำได้อันแรกคือ environment นะครับ ลดการปล่อยมลพิษและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่ออนาคต สอง
Endurance
endurance นะฮะชะล้างสิ่งสกปรก
อ่า
ปกป้องเครื่องยนต์ของเราให้ทนทานสูงสุดทุกสภาวะเลยครับ
อย่างสุดท้ายนะครับ Efficiency นะครับ เติมสมรรถนะเต็มพลังทุกอัตราเร่ง พร้อมประหยัดเชื้อเพลิงเต็มนะครับ มันทำให้เต็มประสิทธิภาพจริงๆนะ
แน่นอนฮะและแน่นอนนะมีจำหน่ายแล้วนะครับ วันนี้ที่ Fit Auto นะครับผมทุกสาขาที่ร่วมรายการ ส่วนใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างทางช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ผมสามารถเอารถของคุณนะครับเข้าไปดูแลนะครับ เจ้าหน้าที่เขาอยู่พร้อมและที่สำคัญ
นะ ฟิตออโต้เนาะ
Fit Auto มีอยู่ทุกที่
มีปัญหาหรือว่ากำลังจะออกทริปแนะนำเลยเขาจัดการได้หมด ไม่ว่าอุ้ยขับรถไปแอร์ไม่ค่อยเย็นว่ะเข้าไปเขาเติมยาแอร์ให้ลมยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรอง คือทุกอย่างที่เป็นการออกทริปเนี่ยฟิตออโต้จัดให้นะครับ แล้วก็ฝากถึงน้ำมันเครื่องด้วย พี ที ที Lubricant นะครับ บอกเลย EVOTEC เทคโนโลยีโคตรยอดเยี่ยม
นี่คุณผู้ชมใครไม่เคยเพื่อนๆดูใครไม่เคยเห็นนะฝนตกแดดออก
ทำไมนะ แปลว่าอะไรอยู่ตอนอยู่ในวัด
เขาบอกว่า ถ้าอยู่ในวัดนะฝนตกแดดออกเราคิดในทางบวกนะเหมือนท่านพรมน้ำมนต์มาให้
อ่า
อันนี้ไม่ได้ตกหนักนะปล่อยๆแค่นั้นเองนะฮะ
ใช่หรือเมื่อกี้เราไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่าร้านนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับ
อ่าไม่เราทำดีโถผมเห็นคุณนั่งอธิษฐานอยู่นานเลยนะ
อ้าวเจ้าใช่เอาคุ้มเนี่ยผมเอาคุ้มอยู่แล้วอ่าโอเคยังไงฝากด้วยนะครับต้มผัดแกงทัวร์เจอกันทริปหน้านะครับไม่รู้จะไปไหนแต่เดี๋ยวเจอกันแน่นอน
แป๊บหนึ่งนะแม่แม่รอแป๊บหนึ่งอันนี้ต้องก่อนเครื่องอะไรจ๊ะ
แต่นั้นก่อนแล้วเครื่องมันก็หล่นดิเอาเยอะๆหน่อยปะหมายถึงว่าเอาน้ำแข็งใส่โหลโหลไปเลยอ่ะ
เฮ้ยของซื้อของขายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของร้านมา
ขายอะไรอะคะ
ขายน้ำแข็งใสจ้า
ขายน้ำแข็งเหรอคะ ไม่เอาน้ำแข็งอะเอาคนขายได้ปะจ๊ะ
ต้องราดอะไรจ๊ะแม่เอาอะไร
น้ำแดงครับ
น้ำแดงนะคะ
มันของซื้อของขายอะดิพี่
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เฮ้ยโอ้โหลุงกินน้ำเห็นไหมเลิกดีงามดีชี้หน่อยชี้เออนี่ชี้ลุงกินน้ำนี่
มาร้อนเหรอฮ่า